Stock market.
ตลาดหุ้น
Stocks.
หุ้น
Bonds.
พันธบัตร
Commodities.
สินค้า
Dividend.
เงินปันผล
Stock split.
การแบ่งหุ้น
Percent.
เปอร์เซ็นต์
Futures.
สัญญาซื้อขายล่วงหน้า
Stockbroker.
นายหน้าซื้อขายหุ้น
Currency.
เงินตรา
Windfall.
เงินที่ได้มาอย่างคาดไม่ถึง
Taxes.
ภาษี
Trade.
การซื้อขาย
Swap.
สวอป
Initial public offering.
การเสนอขายหุ้นออกใหม่ครั้งแรก
Shares.
หุ้น
Share price.
ราคาหุ้น
Investment.
การลงทุน
Symbol.
สัญลักษณ์
Mutual fund.
กองทุนรวม
Capital.
เงินทุน